สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำ ที่ผมไม่ได้จะมาทำหรอกเอ้ยทำไม ผม ซ้ำซ้อนกันนะครับ ก็วันนี้ครับผมก็อยู่ที่นาครับผม โอ้โหดูครับทุกคน อยู่ที่นา แบบว่างๆครับโรงเรียนปิดอ่ะ ใช่ปิดเทอมเนาะไม่ไปเอง ขี้เกียจนะครับทุกคนก็ วันนี้ผมอยู่ที่นาครับทุกคน นี่เห็นไหม นะเดี๋ยวเราไปดูนาพร้อมๆกันนะครับไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้อาจจะมืดๆนิดหน่อยนะครับทุกคนก็ขออภัยทุกคนตรงนี้ไม่มืดแล้วนะครับทุกคน ก็ทุกคน ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าจะมาทำภารกิจนิดหน่อยนะครับทุกคนก็ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับแล้วก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็จะลง วันนี้นี่แหละนะวัน พฤหัสนะจะลงวันพฤหัสนะคืนนี้คือพฤหัสนะครับผมจะลงก็รอติดตามได้นะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจ จะเอา ตรงนี้เนี่ยนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็เราจะเอาสาย ทิ้งลงไปนะครับ เดี๋ยวขออันนี้ มืดๆนิดหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ใส่รองเท้าน้องดูดิรองเท้าผมหายเลย รองเท้าผมหายครับทุกคน ไปทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ครับผมก็ได้ทำการ เอาทรายอันนี้ครับทุกคน เนี่ยทรายอันนี้ทุกคน ผมจะมาทิ้งนะครับ มาใส่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคน กล้องนี้มันจะไม่สวยแน่นอนนะครับมีแบบรอยอะไรตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับกล้องนี้มันไม่สวยนะ แล้วเราจะเปลี่ยนกล้องใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ ยกกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ไปยกกัน โอ้โหเหนื่อยมากทุกคน ตอนนี้ครับทุกคนนี่ตอนนี้เราวางกระสอบตรงนี้แล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็วางไปตรง นู้นแล้วนะครับ นี่มาทุกคน มันหนัก จริงมันก็ หนักอยู่นะทุกคน ดูซ้ายด้านในนะ ให้ดูซ้ายด้านในไปไหน มันจะมืดๆนิดหน่อยนะครับทุกคน ไปดูชายด้านนี่ก็ทุกคน ชายด้านใน มีก้อนหินด้วยนะครับเราจะยกกล้องไปด้านนั้นเลยเห็นไหม ทรายเยอะมากๆเลย นี่ ดูเจ็บมากเลยเยี่ย โอ้โดนตะปูโอ้ ทีนี้ผมทำ อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้จันได้ละตอนนี้เนี่ยมีตะปูอ่ะผมทำขอว่าอิสลามนะ ขอพูดภาษาอิสลามนะ ทำได้งานไว้ทุกคนทำได้งานนะ นี่ ไปประมาณนี้นะครับทุกคนน้ำมัน เดี๋ยวไปดู เราจะเทเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนโอ้โห กระสอบเยอะติดเลย ดูครับขาทุกคน กระสอบเยอะมากเลย นี่ครับปูมีไม้ด้วยนะครับทุกคน เราจะเอาไม้ทิ้งก่อนนะ นี่ครับทุกคน เราจะเทตรงนี้ดีหรือเปล่าวะทุกคน ผมว่าผมคิดตัวนี้ดีเลยนะ ไปเทกันทุกคน กระสอบเยอะมากเลยติด โอ้ทุกคน มาเรามาดูกัน นะทุกคน ดู โอ้โหทุกคน ก็ยังเยอะอยู่นะ สำหรับผมมันเยอะนะ ดูกระสอบติดมือดิดูโอ้โหต้องเอาอีก โอ้ เฮ้ยทุกคนรอขอเย็ดรอแป๊บ โอ้ติดมือเลยทุกคน ล้างออกปะเนี่ย โอ้ สวยมากเลยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็ เป็น4 โมงเย็นแล้วนะ4 โมงเย็นแล้วทุกคนอาจจะมืดๆนิดหน่อยนะก็กล้องมันอากาศถูกก็ธรรมชาติละ นะ เราจะเอายังไงต่อ นี่กูจับไปทำไมวะ เราจะเอา ไม้อะไรวะทุกคน ไม้อะไรวะไม่ใช่มะพร้าว หรือว่าไม้อะไรวะไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับทุกคนถ้าใครรู้เนี่ยไม้อะไรเนี่ยทุกคน ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ นี่แล้วก็เราจะมาทุบทีแบบนี้เลยนะ ดูนะดูนะทุกคน ดู จะมาทุบทีแบบนี้เลยนะ ผมก็เช็คกล้องแบบนี้ครับ เพราะมันแบบเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้นะ แล้วตั้งที่แบบนี้เลยนะครับทุกคน ไป แล้วเราเป็นกล้องในทางนู้นดีกว่า เนี่ยเราจะตีเลยครับทุกคน เรือเราถ้าเราไม่ตี ตีไปเพื่อแล้วเว้ย โดนขานิ่งเหี้ย แล้วก็จะเป็นนี้เลย โอเคนะครับทุกคน มีคนมา มีคนมา เสร็จแล้วนะครับทุกคน เราก็จะกระโดดนะครับ จะกระโดด กระโดดดีกว่า จะดี เดี๋ยวถ้ากระโดดผมจะไม่ถ่ายคลิปนะ ผมจะไม่ถ่ายนะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเล่นในนากัน โอเคนะครับทุกคน ทุกคนต้องสงสัยแน่นอนเลยนะครับ ทำไมผมต้องใส่หมวกแบบนี้ครับ เพราะผมตัดผมใหม่ไง พอดีว่าผมไปโรงเรียนอ่ะ แล้วก็ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะ ผมไปโรงเรียน แล้วก็ทนได้ ทนได้นิดนึงนะ ผมไปโรงเรียนนะ แล้วก็โดนอาจารย์ตัดนะครับ ตัดเท่านี้ ทุกคน ดูนะ ดูนะ ผมก็ตัดทรงวินเทจเลยนะครับ หัวล้านครับผม ดู นี่ครับผม โอ้โห โคตรเท่ ดู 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 โอ้โห เท่มากเลย หัวล้าน ทุกคน เราจะไปเล่นกับควายกันนะครับทุกคน